วันนี้เราจะมาพูดถึงกฏเหล็กนะครับ ก่อนที่เราจะออกแบบหรือว่าก่อนที่เราจะ เริ่มสร้างบ้านกัน ตลอดระยะเวลาประสบการณ์ที่ผมเก็บมาเนี่ยในงานก่อสร้างเนี่ยนะครับ ผมมักจะเจอว่าหนึ่งปัญหาที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆ แล้วบางครั้งมันก็น่าเสียดายทรัพยากรทั้งค่าแรงค่าของแล้วก็เวลามากๆเนี่ย คือการเปลี่ยนแบบลักษณะแบบรื้อนะครับ คือไม่ได้เปลี่ยนแค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าเป็นการเปลี่ยนแบบ ฟังก์ชันหลักๆเลยนะครับ เปลี่ยนตำแหน่งขยายตำแหน่งอะไรแบบเนี้ยเนาะซึ่งจริงๆ เรื่องพวกนี้มันสามารถที่จะป้องกันได้นะครับ ผมจะไม่พูดถึงว่าเฮ้ยมันเป็นเหตุสุดวิสัยในระหว่างการทำงาน แล้วมันจำเป็นจะต้องมารื้อแบบทำกัน อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องที่ผมกำลังจะพูดเนี่ย มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนความต้องการของเจ้าของบ้าน หรือเจ้าของพื้นที่เอง ซึ่งเรื่องนี้เวลาบางทีมันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ การแก้ไขเนี่ยยิ่งเวลาผ่านไปผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยการแก้ไขที่จะเกิดขึ้นมันจะยิ่งแพงมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเปลี่ยนตั้งแต่ในกระดาษอาจจะเสียแค่ค่าปริ้นถูกปะแต่ถ้าก่ออิฐฉาบปูนตกแต่งไปแล้วแล้วจะมาขยายห้องหรือว่าจะมาทุบแผงนี้ทำเป็นทางเข้าอะไรเงี้ย มันเสียเงินเสียเวลานะครับโดยใช่เหตุ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการแก้ปัญหาพวกนี้ไม่ให้เกิดขึ้นนะครับ ผมขอแนะนำแบบง่ายๆเลยนะและสำหรับผมก็คือเป็นกฏเหล็กเลย เวลาผมจะคุยกับลูกค้านะครับ หรือว่าท่านเจ้าของร้านเจ้าของพื้นที่ที่กำลังจะตกแต่งต่อเติมเนี่ย สิ่งที่ผมมักจะถาม และฝากให้เจ้าของร้านเจ้าของบ้านเนี่ย คิดเป็นการบ้านอย่างจริงจังก็คือ ต้องรู้ ความต้องการของตัวเองก่อน เราในฐานะที่เป็นเจ้าของเนี่ย เราต้องรู้ว่าเราต้องการฟังก์ชันอะไรบ้าง แล้วเราจดในกระดาษ A4 นะ เราต้องการห้อง รับรอง ต้องการห้องครัว ขนาดเท่าไหร่ ต้องมีอะไรบ้าง ต้องมีซิงค์ต้องมีปลั๊กไฟที่ระดับเท่าไหร่ นึกออกไหมถ้าเป็นห้องทำงานต้องมีโต๊ะ เป็นฟังก์ชันทำงาน มีชั้นเก็บหนังสือเป็นฟังก์ชันในห้องห้องนี้ พวกนี้นะครับ เราต้อง list และให้จบในกระดาษ A4 ในคอร์สสร้างบ้านแบบไม่ปวดกบาลเนี่ย ผมพูดเรื่องนี้ค่อนข้างจริงจังนะ แล้วก็ ในกระดาษ A4 ที่เขียนเนี่ย มันจะมีเขียน in scope นะครับ หมายถึงว่าสิ่งที่เราต้องการแน่ ๆ นะครับ คือยังไงก็ต้องมีอะเวลาก่อสร้างเสร็จแล้วเราต้องใช้ฟังก์ชันพวกนี้จริง ๆ แล้วต่อมาก็คือหัวข้อที่เรียกว่า on frame ตัว on frame เองเนี่ยจะเป็นตัวที่ยืดหยุ่นได้ อาจจะไม่มีก็ได้ถ้างบไม่ถึง หรือถ้างบถึงถ้ามีพื้นที่เหลือ เรา ขอเอารายการพวกเนี้ยที่อยู่ใน on frame ที่เราจดกันไว้เนี่ยใส่เข้าไปในงานนั้นๆด้วย แบบนี้นะครับ พอมันจบกระดาษแผ่นนี้จะเหมือนเป็นคัมภีร์ไบเบิลของงานนั้นๆเลย ผู้ออกแบบผู้รับเหมานะครับ เจ้าของบ้าน คือยิ่งเขียนละเอียดเท่าไหร่แต่อย่าเกิน A4 นะ เขียนให้จบภายในแผ่นเดียว คือมันต้องกระชับพอสมควรแหละ พอมันกระชับเนี่ย เราถึงจะต้องแบบนั่งเจ้าของบ้านอะถึงจะต้องนั่งคิดรายละเอียดนึกออกปะเพื่อจะเขียนให้มันได้กระชับที่สุดและชัดเจนที่สุด พอส่งให้ทุกคนดูเนี่ย เมื่อไหร่ที่มีปัญหาเราเอากระดาษแผ่นนี้ ขึ้นมาดู เฮ้ยมันกระทบกับหัวข้อไหนบ้างวะ มันกระทบอยู่ใน in scope หรือมันกระทบกับรายการใน on frame แบบนี้นะครับ มันก็จะช่วยให้การแก้ไขต่างๆเนี่ยลดน้อยลง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามีฟังก์ชันหลักๆล่ะ สิ่งที่เราต้องการที่มันจะต้องเกิดขึ้นจริง ๆ นะครับ โดยใช้กระดาษ A4 โดยใช้กระดาษ A4 เองนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ผมอยากแชร์นะ เพราะว่า มันเจ็บปวดทุกครั้งนะสำหรับช่างเองหรือเจ้าของบ้านเองหรือผู้รับเหมาเองก็แล้วแต่ที่แบบเราเห็นของที่มันเพิ่งทำเสร็จแล้วมันยังไม่ถูกใช้แล้วมันต้องมาถูกรื้อถูกปรับถูกแก้อะไรแบบเนี้ย มันก็เปลืองทรัพยากรไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ มันตามมาด้วยงบประมาณที่มากขึ้นแล้วก็บานปลายด้วย แล้วก็เสียเวลามากขึ้นด้วยเนาะ ก็ใครอยากจะ เรียนรู้เรื่องพวกนี้เพิ่มเติมโดยละเอียดนะครับ ผมก็แนะนำคอร์สสร้างบ้านแบบไม่ปวดกบาลเนาะ ก็จะสามารถที่จะ รู้ได้ว่าเวลาเราจะสร้างบ้านเนี่ย เราจะสามารถที่ จะใช้วิธีไหนเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้นในงานก่อสร้างได้ เราจะได้วางงวดงานอย่างถูกต้องนะครับ หาผู้รับเหมาอย่างถูกต้องเนาะแล้วก็มีวิธีการปรับตัวงวดงานต่างๆ เพื่อให้มันสอดคล้องกับการทำงานจริงนะครับของผู้รับเหมากับของเจ้าของบ้านเอง มีความสุขงานก่อสร้างครับแล้วพบกัน